โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปอยู่กับผม FRESER กับเกม Roblox และ map ที่เราอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ map Blox Fruits นั่นเอง <laughs> แค่น้องๆได้ยินชื่อน้องๆก็น่าจะรู้กันแล้ว ว่า map แห่งนี้มันคือ map ของโจรสลัดยังไงเล่า แน่นอนว่าวันนี้นั้นเราจะมาฟาร์มกันทั้งเกม และเราก็จะลองกินผลปีศาจทุกผลที่เราได้มา หรือว่าสุ่มมันมา หรือแม้กระทั่งซื้อมันมา เราจะลองกินทุกผลเลยนะครับ เพื่อให้ได้รู้ว่าพลังของผลปีศาจนั้นมันจะเป็นอย่างไร และผมขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับการเล่น Blox Fruits ของผมนะครับ และถ้าคุณผู้ชมท่านไหน มีแนวทางการเล่น หรือว่าสามารถแนะนำผมเล่นได้ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับจุดเริ่มต้นของการเดินทางของผมนั้นนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่เลเวล 38 ไปจนถึงเลเวลสูงสุดเลยละกันนะครับผมถ้าถามว่าทำไมไม่เริ่มตั้งแต่เลเวล1ก็เพราะว่าผมไม่ได้อัดคลิปไว้ครับผมเล่นแบบฟาร์มเอื่อยๆไปเฉยๆนะครับผมไม่ได้อัดคลิปเลยไม่ได้ทำตั้งแต่เลเวล1มานะฮะเอาเป็นว่าจุดเริ่มต้นแห่งโลกโจรสลัดของผมนั้นจะเป็นยังไง ก็ไปรับชมกันเลยครับ Let's go ชัยโยโฮฮิว นี่คือจุดเริ่มต้นของผม ตอนนี้ผมเลเวล 38 แล้วครับ และสิ่งที่ผมต้องทำในเลเวลนี้นั่นก็คือการฆ่าโจรสลัดลูกกระจอกทั้ง 8 ตัวนะครับผม แล้วเราก็จะได้มา 3,000 เบรีแล้วก็ 13,000 EXP นะครับ ก็มาถึงเกาะนี้แล้วนะครับ เราก็มารับ quest ตามเคยนะครับผมนี่รับ quest กับไอ้ตรงหัวม่วงตรงนี้เลยนะครับผมพอรับ quest เสร็จแล้วเราก็ทำภารกิจนะครับผมนั่นก็คือการจัดการไอ้พวกโจรสลัดนะครับผมนี่ <laughs> เราเดินแบบเท่ๆเข้าไปเลยนะเนี่ยโอ้โหแอคอาร์ตจัดขอบอกไว้ก่อนนะว่าตัวนี้เรามีพลังผลปีศาจนะครับนั่นก็คือผลมืดนั่นเองเนาะซึ่งพลังนี้ผมไม่ได้ไปสุ่มมาเลยนะ <laughs> ลุงอำนวยเอาให้งั้นเราจะต้องใช้มันให้คุ้มปิ้วนี่เรียบร้อยเปิดมันได้เปรียบนี่คือผลปีศาจแรกที่ผมได้รับมาจากลุงอำนวยนะครับผมที่เอาให้ผมตั้งแต่ช่วงแรกๆเลเวลแรกๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าผมได้ของดีมากๆนะแล้วมันก็แบบว่าเข้ากับผู้เล่นมือใหม่อย่างผมด้วยนะฮะมันสามารถที่จะฟาร์มได้ง่ายเนาะไม่แบบว่าเสียเลือดต่อศัตรูเลยนะครับเป็นอมตะเลยแหละ <laughs> เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บเลเวลไปนะครับนี่มาตัวสุดท้ายปั๊บนี่เรียบร้อยฮะเลเวล 40 แล้ววู้ฮู้พอฟาร์มมาถึงเลเวล 40 กว่าแล้วเราก็กดไปที่ quest ตัวที่ 2 นะครับนั่นก็คือ Brute นั่นเองนะฮะนี่เราก็ได้รับ quest มาสังหาร Brute 8 ตัวนะครับผมเงินรางวัล 3,500 เบรีแล้วก็ 22,000 EXP นะครับและในระหว่างที่ผมกำลังเดินทางไปสู้กับ Brute นั้น ผมก็ได้ไปเจอกับชายคนหนึ่ง ซึ่งเขากำลังตอกอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ผมได้ถามเขาไปว่าลุงทำอะไรอยู่เหรอครับ
นั่งขี้มั้งไอ้หนูก็ดูดิคนตีอะไรอยู่เนี่ย
สรุปก็คือคุณลุงคนนี้เป็นคน craft ดาบนะครับผมหรือว่าคนตีดาบนั่นเองเนาะถ้าเรามีของพวกนี้ครบเราก็สามารถเอามาให้ลุงคนนี้ craft เป็นดาบคาตานะได้เลย
โอ้โหนึกว่าจะตัวใหญ่ที่ไหนได้ตัวเล็กๆเองมา
เฮ้ย
ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยโอ้โหอย่างแรง เอานี่ไปกิน โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าตั้งแต่เลเวล40มานี่รู้สึกว่าความยากจะเพิ่มขึ้นนะครับไอ้ Brute ตัวนี้เลเวล45โอ้โหให้ตายสิมันตีเราเข้าซะด้วยนะครับบอกเลยว่ากว่าจะฆ่า Brute ได้แต่ละตัวนะครับผมโอ้โหใช้เวลานานมากนะแถมอาวุธของมันก็ตีแรงแรงตี 2-3 ทีนี่เลือดเราลดลงครึ่งหลอดเลยอ่ะ นี่เป็นไงล่ะ level up ถึง43แล้ว ตอนนี้เรามี 41,000 กว่าเบรีนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้ออาวุธใหม่แล้วกันงั้นเราจะมาซื้อ Iron Mace นะครับราคากระบองเหล็กอยู่ที่ 25,000 เบรีนะฮะโอเคจ่ายไปฮะเรียบร้อยได้มาแล้วเว้ยผมซื้ออาวุธนี้เพราะว่ามันแรงนะทุกคน ถึงเวลามาลองของใหม่กันบ้างนะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนอ่ะผมอยากรู้บัมนี่เรียบร้อยกระจายกระจายบอกเลย โอ้โห level up รัวๆมาเจอกับจอมทำลายล้างมาตูมนี่เรียบร้อย ตูมนี่โอ้โหโอ้ยฝงไก่เลยนะโอ้โหคือแบบแรงจริงอ่ะทุกคนอาวุธชิ้นนี้โอ้ยกดผิดกดผิดคือแบบโคตรแรงเอ้า เฮ้ย ไอ้นี่เอาใครวะเนี่ยเอ้าเฮ้ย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 เอ้า อะไรวะเนี่ย มาลองอาวุธใหม่กับบรูทกันบ้างนะครับว่าจะตีแรงขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวให้ผลปีศาจไป มาครับ ฟาด ปั๊มนี่เรียบร้อย อย่างอืด อย่างอืดนี่หลักๆเกมนี้ก็มีอยู่แค่ฟาร์มเก็บเวลเท่านั้นนะทุกคนก็สามารถไปรับ quest แล้วก็มาทำภารกิจแบบนี้ได้เรื่อยๆนะหากเราไม่ได้รับ quest หรือว่าลืมรับ quest แล้วมาทำภารกิจเนี่ยเวลมันก็อาจจะขึ้นช้าหน่อยนะครับตอนนี้ผมทำได้แค่ฟาร์มไปก่อนนะครับผมให้ถึงเลเวล50 กว่าๆแล้วเราก็จะไปสุ่มผลปีศาจกันนะครับตอนนี้ผมอัพขึ้นมาเป็นเลเวล49 แล้วนะครับผมอีกนิดเดียวก็จะ50 แล้วเพื่อความรวดเร็วในการฟาร์มผมเลยกลับมารับ quest ฆ่าโจรสลัด8ตัวเหมือนเดิมครับจาก50ผมฟาร์มมาจนถึงเลเวล54พอถึงเลเวล55เราก็ต้องได้ไปจัดการกับบอสบาร์กี้ต่อและก่อนที่เราจะไปเผชิญหน้ากับบาร์กี้นั้นนะครับผมว่าจะไปสุ่มเอาผลปีศาจที่เกาะ jungle ซะหน่อยแน่นอนว่าเลเวล50ขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปสุ่มผลปีศาจได้เลยและในระหว่างที่ผมกำลังนั่งเรืออยู่กลางมหาสมุทรก็เห็นเรือโจรสลัดลำหนึ่งลอยมาเฮ้ย เรืออะไรอะ เฮ้ย เชี่ยเรือผีตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะ jungle แล้วครับทุกคนว้าวงั้นเราไปสุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่าปะ Let's go เราจะมาสุ่มผลปีศาจก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปเจอกับบอสใหญ่เนาะเผื่อจะได้แบบว่าผลปีศาจแบบของดีอ่ะ มาเรามาสุ่มกันเลยนะครับมาที่ตู้ Blox Fruits กาชานะฮะตอนนี้มี 57,000 เบรีนะครับต้องเสียไป 33,100 เบรีโอเคเดี๋ยวเรากดสุ่มผลปีศาจเลยฮะ Let's go กดซื้ออุ้ยได้ผลอะไรมาวันนี้ Spike Fruit เหรอ เอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงวะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกินเลยละกันนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเอฟเฟกต์เป็นประมาณไหนนะเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราจะกินผลปีศาจเนี่ยครับผมครั้งแรกที่เราสุ่มเลย นะฮะเอาละ นี่เราได้มาแล้ว มาดูความสามารถกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไอ้นี่อยากลองใช่ปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยนี่ ปุ้ง ว้าว มันเป็นแบบว่าเหมือนภูเขาหิมะเลยอะแต่ไม่น่าใช่ผลน้ำแข็งมึงเนี่ยใช่ปะ Spike Summon ความชำนาญหนึ่งการอัญเชิญหนามออกมาก็เท่อยู่นะเนี่ย ปั๊บ ฟัน เดี๋ยวขอลองดูอีกทีนะฮะผมก็ไม่เคยดูวันพีซด้วยสิเนี่ย ปั๊บโอ้โห สุดจัด
และหลังจากที่เราสุ่มผลปีศาจมาแล้ว เราก็จะกลับไปที่เกาะเดิมนั่นก็คือเกาะ Pirate Village นั่นเองนะฮะเพื่อจะไปทำ quest สุดท้ายนั่นก็คือการจัดการบ๊อบบี้หรือว่าบาร์กี้นั่นเองฮะ
มาถึงแล้วก็มากดรับ quest เหมือนเดิมเช่นเคยหากเราชนะบ๊อบบี้ได้นะครับก็จะได้มา 8,000 BD แล้วก็ 45,000 EXP นะครับโอ้โหถือว่าสูงอยู่นะไม่รู้ว่าผมคนเดียวจะเอาชนะบาร์กี้ได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าหลงโดดเข้าไปตอนนั้นนี่คือมันทุบทีเดียวครึ่งหลอดเลยนะเว้ย
แต่ผมก็ไม่กลัวครับ
เปิดก่อนได้เปรียบมาดิ เราต้องหลบท่า Air Slash มันให้ได้นะครับ ดู นี่ไงท่า Air Slash มันโอ้โหฟันไล่ฟัน เดี๋ยว ไงล่ะบอกเลยว่าฟาร์มคนเดียวนี่เอาบาร์กี้ลงยากมากเลยฮะแถมเราไม่สามารถเข้าไปใกล้ชิดศัตรูได้ด้วยและถ้าหากเราหลงเข้าไปใกล้ชิดศัตรูแล้วก็พลังชีวิตเราก็จะลดทันทีซึ่งถ้าหากเรามาเล่นกับเพื่อนนะฮะผมว่าน่าจะจัดการง่ายแล้วก็ไวกว่านี้นะครับโอ้โหตอนนี้พลังชีวิตลงไปตั้ง60กว่าแล้วทุกคน โคตรแรง ดูสิมันทำอะไรอยู่เนี่ย สงสัยบ๊อบบี้จะยืนหลับ <laughs> เปิดทีเผลอ <laughs> นี่เป็นไงล่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันจะกระตุกวะเนี่ย ต่อให้สู้เป็น10 ครั้งก็แพ้ไอ้เจ้าบาร์กี้อยู่ดี
ห้าเด็กขวามึงเอ้ย เอาเฮ้ยมาดิ มา
มาฮะสุดท้ายแล้วผมต้องจัดการมันให้ได้ อีกแค่นิดเดียว มา เฮ้ย เป็นไงล่ะทีนี้และในที่สุดผมก็ได้เจอเพื่อนของผมครับนั่นก็คือบอสซี่นั่นเองเขาทำช่อง YouTube ด้วยนะไปกดติดตามกันได้ ผมเลยพิมพ์ถามเข้าไปว่าบอสซี่นั่นนายเหรอเขาบอกมาว่ารับตี้รับตี้แล้วก็ตอบแบบเย่เย่ฉันเองบอสซี่ทีนี้ผมก็ได้เจอเพื่อนร่วมทางแล้วครับเขาบอกให้ผมรับตี้และจะพาไปฟาร์มซึ่งแน่นอนว่าการมีเพื่อนพาฟาร์มนั้นมันจะง่ายแล้วก็ไวนะครับ
ผมก็พิมพ์บอกว่าเข้าแล้วพร้อมที่จะไปฟาร์มแล้วจ้า
จนเข้าตอนดึกเจ้าบ๊อบบี้ก็เกิดขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่ง
ซึ่งก็รอไปนานนานมากกว่ามันจะเกิดก็ค่ำพอดี
พอเราฟาร์มจากเกาะนี้เสร็จนะครับเราก็จะย้ายไปฟาร์มที่เกาะอื่นซึ่งเกาะต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือเกาะ เกาะอะไรวะเพื่อน
เกาะแน่นๆระวังตกเรือ
โอเคครับ ตอนนี้เรามากันที่เกาะทะเลทรายนะครับผม ซึ่งตอนนี้เลเวลของผมอยู่ที่ 62 แล้วนะฮะ และเกาะแห่งนี้บอกเลยว่าไม่ได้มีผมแล้วก็เพื่อนผมแค่ 2 คนนะ มันมีคนอื่นด้วยฮะ ซึ่งมาเจอกันแล้วก็อาจจะทำให้การฟาร์มนั้นยากขึ้นนิดนึง อันนี้ก็เป็นการรับ quest ของเกาะทะเลทรายนะครับนี่สำหรับภารกิจของเกาะทะเลทรายนะครับก็เหมือนกันเลยเนาะฆ่า Desert Bandit 8 ตัวนะฮะ และผมก็ถามเพื่อนมาว่าผลปีศาจที่ผมใช้อยู่นี่ก็คือมันคือผลหนามครับ ไอเราก็นึกว่าแบบเป็นผลหิมะเป็นผลน้ำแข็งอะไรประมาณนี้ทุกคน <laughs> แต่มันไม่ใช่เว้ยมันเป็นผลหนามนะครับ รอ cooldown แป๊บหนึ่ง เร็วๆอุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห bandit โคตรตีแรง โอ้โห เกือบตายแล้วทุกคน เกือบตายเพราะ bandit นะเนี่ย ตอนนี้ผมจะฟาร์มอยู่ที่นี่ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับโดยในตอนนี้มีบอสซี่นะครับผมที่ช่วยผมในการฟาร์ม ซึ่งเราก็ใช้ระยะเวลาในการฟาร์มอยู่ที่นี่นานพอสมควรนะงั้นเอาเป็นว่าผมจะ warp ไปที่เลเวล 77 ต่อกันเลยครับ ต่อไปเราจะไปทำ quest ที่ 2 นะครับผมนั่นก็คือสังหาร Desert Officer 6 ตัวนะครับ และในการที่จะไปทำ quest ในรอบนี้นะครับผมบอสซี่ก็เอาผลโกมุโกมุของลูฟี่นะครับให้ผมกินเพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาทงั้นเราจะขอกินผลโกมุโกมุแล้วกันนะครับ อร่อย และในตอนนี้พลังของเราก็กลายเป็นหมัดยางยืดไปแล้วนะครับโอ้โหแน่นอนว่าผมดีใจมากๆเลยที่ได้พลังของลูฟี่มาเอาละเราจะมาทดสอบพลังหมัดยางยืดเลยแล้วกันนะทุกคน ดูฮะ หมัดยางยืดโอ้โหอย่างไกล อย่างไกลเลย แรงซะด้วยนะทุกคนคือความพิเศษของผลยางยืดก็คือว่าไม่ต้องรอ cooldown นะสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับเป็นไงพลังผลปีศาจผมอัพรัวๆเลย ชกไปฮะ ดู ชกไปโอ้โหไม่โดนโอ้ไม่โดนในการที่เราจะปลดล็อก skill Cannon หรือว่า skill แรกของผลปีศาจนี้นะครับนั่นก็คือการที่เราใช้ skill นี้ไปเรื่อยๆจนกว่าความชำนาญจะขึ้น 25 นะครับ มาลองดู skill Cannon กันบ้างนะว่าจะเป็นยังไง โอ้โหสองหมัดเลยเมื่อกี้ยืดไป2หมัด นี่เอาอยู่ ในตอนนี้เราก็ขึ้นมาเป็นเลเวล 79 แล้วนะครับผมอีกนิดเดียวก็จะ 80 แล้วเนาะ ผมจะใช้แค่ combat หรือว่าหมัดธรรมดานะครับผมในการต่อสู้เนี่ย นี่เรียบร้อยครับผม 80 แล้ววู้ฮู้ ลองดู Cannon ใหม่เนี่ย มาโอ้โห และอัดโคตรดีและผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ภาพในเกมมันกระพริบนะฮะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นเพราะสาเหตุอันใดเนื่องจากคลิปนี้ผมก็ cast ในมือถือนะครับไม่ใช่คอมนะหลังจากที่ผมฟาร์มมาได้ถึงเลเวล 87 เพื่อนของผมก็จะพาไปซื้อผลปีศาจใหม่ที่เกาะเริ่มต้นครับ
โดยตอนนี้ร้านก็เปิดขายผลปีศาจเยอะมากนะครับ โดยบางอันก็สามารถซื้อได้นะครับ บางอันก็หมดสต็อกไปแล้ว ซึ่งผลปีศาจที่บอสซี่พาผมมาซื้อนั่นก็คือผลปีศาจควันนั่นเองนะฮะ โดยราคาผลปีศาจควันอยู่ที่ 100,000 เบรีนะครับ เงินของเราในตอนนี้มี 160,000 กว่าเนาะ จัดไปครับผมซื้อผล smoke สำหรับผลปีศาจควันที่เพื่อนแนะนำผมมานะฮะบอสซี่บอกว่าเป็นผลปีศาจที่มันจะทำให้ง่ายต่อการฟาร์ม คือผลปีศาจควันเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นอมตะได้เหมือนกับผลมืดเว้ย ว้าว นี่มันแผนที่นี่ว่ะไปที่ไหนบ้างวะเนี่ย ช่างเถอะไม่สนละ ว้าวทุกคนดูดิ อยู่ดีๆผมก็มีค่าหัวซะงั้นเว้ย แต่ทำไมไม่มีรูปกันนะ มีคนประกาศจับผมเฟเดซี่ค่าหัว673 เบรี ไม่รู้เหมือนกันว่าตีเป็นเงินไทยเป็นกี่บาทนะ ใครที่มีความรู้เรื่องค่าเงินเบรีก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ มาต่อ 3 เลย แน่นอนว่าตอนนี้เราก็กินผลปีศาจควันเข้าไปแล้วนะผมต่อให้ศัตรูมี 4 ตัว ก็ไม่สามารถเอาผมลงได้ ก็สุดยอดพลังอมตะครับน้องๆ นี่ ชกไปหมัดรัวหมัดรัวหมัดรัวไม่ใช่ skill หมัดรัว ตั้งแต่เปิดคลิปมาเราไม่ได้อัพค่าพลังให้คนดูดูเลยว่ะ นี่ครับผมจะอัพ ระยะประชิดไปที่ 55 แล้วก็พลังป้องกันไป 52 ซึ่งตอนนี้เราจะเน้น หมัดนะครับผมปกติเนาะ ส่วนพลังผลปีศาจผมอัพไปที่100กว่าแล้วนะฮะและหลังจากที่ผมอัพค่าพลังมาแล้วนะครับผมก็มาฟาร์มจุดนี้จุดเดิมเหมือนเดิมครับ ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของผมในวันนี้ก็คือการฟาร์มไปจนถึงเลเวล 90 นะครับ และตอนนี้เพื่อนของผมก็ได้ออกไปทำธุระข้างนอกแล้วนะครับผม ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเกมแล้วนะ ก็ปล่อยให้ผมฟาร์มไปแบบนี้นะครับ <laughs> เนี่ยก็สำเร็จครับเลเวล 90 สำหรับเป้าหมายในวันนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับผมฟาร์มมาจนถึงเลเวล 90 นะครับ และตอนนี้ผมคิดว่าอยากจะกลับไปเกาะเริ่มต้น ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเกาะเริ่มต้นนั้นมันอยู่จุดไหนนะครับ เอาเป็นว่าเราจะออกไปหาเรือแล้วก็เริ่มออกเดินทางจากเกาะทะเลทรายนี้กันเลยดีกว่าครับ และหลังจากที่ผมออกเรือมาได้สักพักผมก็เห็นชายชุดดำคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ลอยอยู่กลางทะเล โดยชื่อ UID ของเขา ผมก็ไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงดี เพราะมันอ่านไม่ออกครับ โดยสถานการณ์ตอนนี้ ผมนั้นได้พายเรือมาจนหลงทาง และถามกับชายแปลกหน้าคนนี้ไปว่าเกาะแรกไปทางไหนครับ แต่ชายคนนี้เขาก็ไม่ตอบอะไร ได้แต่ยืนอยู่กลางทะเล นิ่งเงียบ และเขาก็ให้ sand fruit กับผม หรือว่าผลทรายนั่นเองครับ เขาได้แต่ยืนนิ่งแล้วหันมาที่ผม ซึ่งในใจตอนนี้ผมก็รู้สึกกลัวขึ้นมาแล้ว แต่ลองคิดในอีกแง่เขาอาจจะไม่ใช่คนไทยก็เป็นไปได้ และเขาอาจจะงงกับสิ่งที่ผมพิมพ์ขอความช่วยเหลือ และหากเรามองดูเผินๆ เขานั้นไม่มีรูปร่างใบหน้า ตัวของเขาดำสนิท มีแค่รองเท้าเท่านั้นที่เป็นสีขาว ซึ่งผมเคยได้ยินเรื่องเล่าจากโจรสลัดแถวนี้มาว่า ทะเลแห่งนี้เคยมีตำนานเกี่ยวกับผีโจรสลัดผู้ใจดี ที่ชอบให้ของผู้คนที่ผ่านทางมาแถวนี้ในเวลากลางคืน และในระหว่างที่ผมกำลังจะถามเขาอีกนั้น ไม่รู้ว่าเขาหายไปตอนไหนครับ
อ่ะลองถามอีกทีนะว่าเกาะแรกไปทางไหน ฮะหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เมื่อกี้ยังยืนอยู่ต่อหน้าเราเลยนี่วะ โหทุกคนเมื่อกี้ผมเจอใครไม่รู้นะฮะเอาผลทรายมาให้ผมด้วยซึ่งเขาใจดีมากๆก็ขอขอบคุณแล้วกันนะฮะคือไม่ทันได้ขอบคุณนะเขาไปก่อนแล้วนะครับซึ่งไม่รู้ว่าหายไปตัวไหนนะนี่เราหลงทางมากว่า1 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย <laughs> นี่น่าจะเป็นเพราะว่าเราไม่สนใจเรื่องแผนที่ในเกมไงถึงได้หลง <laughs> ว้าว นี่มันแผนที่นี่หว่าไปที่ไหนบ้างวะเนี่ย
เออช่างเถอะไม่สนละ
ฮะเป็นเพราะความมักง่ายแท้ๆถึงได้พาเรามาหลงทาง <laughs> โอเคตอนนี้เราเดินทางมาถึงเกาะเริ่มต้นแล้วนะครับนี่ก็คือผลทรายที่ชายชุดดำเมื่อกี้เขาได้มอบให้กับผมเอาจริงนะผลทรายถ้าขายในร้านน่าจะหลักแสนกว่าเบลีอ่ะ เอ้า ชายชุดดำมาตอนไหนวะเนี่ย เอ้าเดี๋ยวผมอยากจะขอบคุณคุณนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปกลับมานี่ก่อนรอก่อนดิ โอ้โหไม่พูดไม่คุยอะไรกันเลย แล้วเขาหายไปอย่างกับซูเปอร์แมนดูดิไปอย่างไวข้ามเกาะโดยไม่ต้องใช้เรือโอ้โหไม่ทันได้คุยกันเลยฮะโอเคสำหรับการผจญภัยในดินแดนโจรสลัดของผมคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับ part ที่2ของ Blox Fruits ของผมนะฮะผมจะเป็นยังไงนั้นก็โปรดรอติดตามนะครับจะดูว่าหลังจากที่คลิปนี้ on air ไปแล้วนะครับคนดูจะชอบไหมนะฮะถ้าคุณผู้ชมชอบผมก็มีกำลังใจที่อยากจะทำต่อออกมาเรื่อยๆครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย